สวัสดีค่ะ วันนี้ Array มารอใครบางคน พวกเราอยู่ไกลกันมากๆ หนึ่งปีจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นโอกาสดี ย่ากับญาติญาติทางจันทบุรี จะมาร่วมพิธีรับมอบปริญญาของอาเดีย และจะมาพักโรงแรมใกล้ๆบ้านหนูด้วย เรานัดเจอกันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแห่งนี้ ที่นี่พ่อกับแม่พาหนูมาบ่อยมาก เพราะมีสนามเด็กเล่นฟรีที่หนูก็ชอบมากๆ วันนี้หนูจะได้เจอกับพี่ดวินครั้งแรกด้วย หนูตื่นเต้นสุดๆเลย มาแล้วมาแล้ว นี่คือพี่ดวิน พี่ชายหนูค่ะ ส่วนคนนี้คืออาเดีย แม่ของพี่ดวินค่ะ อาเดียเป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่อค่ะ คนนี้คือย่าของหนูค่ะ ชื่อย่าตุ๊ก และคนนี้คืออาบลู เป็นน้องสาวของพ่อค่ะ พวกเรามาเล่นที่ลานต้นคริสต์มาสกันค่ะ ตรงนี้มีจัดโชว์ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ และยังมีเพื่อนๆปิกาจูสุดน่ารัก ให้พวกเราได้ปีนขึ้นไปขี่หลังกันด้วย หนูอยากเล่นกับพี่ดวิน แต่หนูก็คุยไม่ค่อยเก่ง เลยได้แต่วิ่งตามกันไปก่อน ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ตอนเช้าอีกวันเราก็มาร่วมแสดงความยินดีในงานรับปริญญา ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในงานคนเยอะมากๆ ระหว่างรออาเดียพ่อกับแม่ก็พาหนูออกมาเดินเล่นข้างนอก มีถ้วยรางวัลด้วย หนูขอยืมถ่ายรูปหน่อยนะคะ สวยดีชอบมากๆเลย กว่าอาเดียจะออกมาก็มืดซะแล้ว มาถ่ายรูปกันก่อนกลับสักหน่อย และเก็บภาพบรรยากาศความน่ารักของครอบครัวพี่ดวินมาฝากกันค่ะ คนนี้คืออาแฮกพ่อของพี่ดวินค่ะ ส่วนนี่คือยายของพี่ดวินค่ะ พี่ดวินจะเรียกว่ายายนา ส่วนหนูต้องเรียกว่าย่านา เพราะเป็นพี่สาวของย่าตุ๊ก ถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เดินทางกลับกันค่ะ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอาเรกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones. Build it up with sticks and stones, my fair lady. Sticks and stones will.